สอง
โอ้
สี่ห้า
เป๋านั่นเหรอกระเป๋านั่นเหรอ
ห้านี่ห้าแล้วนะ
อ่า โอ้อีกา โน โอ้กระลำตายเนาะนี่เนาะลอยกระลำเนาะ
แต่ก็ตายกระหลำก็ตาย
แตงกวาตายกระลำก็ตายดู ตาอ้วนฟันอีกแล้ว
กระหลำซื้อมาสามสิบขายเจ็ดสิบ
กระลำซื้อสามสิบขายเจ็ดสิบ
ขายเจ็ดสิบ
โอ้
แตงซื้อมาห้าสิบขายร้อยหนึ่ง
นี่แตง แตงเล็ก
อ่าซื้อมาห้าสิบขายร้อยหนึ่ง
ถุงละห้าสิบขายร้อยหนึ่ง
ดูเขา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 
เมียตบไปเมื่อกี้ปากแตกเลยคุยไม่เข้าหูเมีย
เขา
ตาอ้วนฟันอีกแล้ว เออ
เมียกัดปาก
แตงตาย กระลำปีตายคนขายร่อแร่
ที่รัก ที่รักจ๋า
เมียตบไว้เมียตบ
จริงหรือเปล่าพี่ออสหรือว่าไปไปไปที่ไหนมา
สี่ปัน
ฮะ
สี่ปัน
ทุนสี่ปัน อันนี้มันจะได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด
แต่เก่า
มีแตงกวาไหมคะ
หมดแล้วครับแต่เก่า
เก้า
เห็นไหมนี่ไม่ได้นับเลย
โด โอ้ บ่ได้เป็นห้าหกปันพ้นว่าวันนี้กำไร ฮะ
ต้องห้าไป
ห้าไป โอ้เข้าท่าเนาะ กะลำตาย
กระหลำได้ฟรีขึ้นรถพิษ
กะลำ โอ้
สามสิบถุง กูออกรถหนีเลย
ดูดิ โอ้โหตาอ้วนนี่
เดี๋ยวเขาก็ถามหา
เนี่ยเออนิสัยไม่ดีเนาะ เขาขึ้นกระลำผิดคันด้วยกระลำเขามาขายเฉยเลยดูดิ โอ้โห
เลี้ยว
รู้เลย
สามสิบถุงอ่ะ
เออ
เท่าไหร่นะ
สามสิบ
สิบถุงก็สามร้อยเก้าสิบสามสิบก็
อืม
เก้าร้อย
ฟันตะอ้วนฟันฟันกระลำฟรี
เก้าร้อยอะไร ขายเนี่ยเจ็ดสิบอ่ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่รับมา
ไม่รู้
เขาขึ้นผิดคัน
ผมไม่ได้ซื้อไงมันขึ้นมาผิดไง
ไม่ได้จ่ายเงินสักบาทเลยดูของเขามาขายฟรีเดี๋ยวดูดิ โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเขาเก็บตังค์ที่ตลาดนู่นแหละ อืม กระลำตายคนขายร่อแร่ วันนี้ผลประกอบการดีครับตาอ้วน ได้ห้ากว่า
แล้วหกนู่น
เออ ห้า
แล้วยี่สิบอีกอ่ะ
ห้ากว่าหกนู่นแหละ
ห้ากว่า
ไม่ยี่สิบเนี่ยก็เข้าผ้าเลยละ
อืม ปอกอะ มือเมียปัน ไม่ย้ายสองร้อย ที่เหลือจนไกลวะนี่ เนาะ <laughs> ฮะ
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้ห้าพัน
นะ เออ
และแบงค์ยี่สิบอีกอ่ะแบงค์ร้อยก็ยังเหลืออยู่
เออทุนสี่พันเขาบอกวันเนี้ย
ได้หกพัน
อืม เออ
เออโน่นกูยังไม่ได้เก็บอีกสี่ร้อยกว่าบาท
น่ะ
อ่า ได้อยู่หกพันกว่า
ไปไปไปจนไกล ได้ทุนละ <laughs>
นี่ก็พันกว่าบาทดิแบงค์ยี่สิบนี่พันกว่าบาทได้
เออ เออ
อ่า โอ้อ้วน
ผลประกอบการดีครับวันนี้ ซ่อนแม่ดีๆนะตังนะ เมียปันไม่ย้ายสองร้อยปอ หวานเจี๊ยบ